สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DGR Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จะมาทำคลิปแกล้ง ดี จี อาร์ Snack Jack นะครับผมเพราะผู้ชายคนนี้มันเป็นคนที่หน้า หน้าหน้ามากๆเลยนะครับ <laughs> ก็เลยต้องทำคลิปแกล้งมันนะครับผมเรามาดูกันซิว่า ดี จี อาร์ Snack Jack ครับผมจะมีปฏิกิริยายังไงเมื่อได้เล่นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลคนคนคนนี้คือเฮ้ยเสียงอะไรอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจจะประประกาศว่าคน
สวัสดีครับ
คนนี้คือจะเข้าเข้ามาใหม่นะ ที่กูบอกอ่ะ
ครับผม คุยใครครับมึงคุยใครครับ
กูบอกมึงอะ
อ๋อโอเคครับ
เออ
ใจเย็นนะ
เสียประสาทอีเหี้ยหลอกให้มาก็ไม่อยากจะมา น่าจะ
ใจเย็นนะ
<laughs> ปกติครับผมคุยกันอย่างนี้ครับ
ปกติใช่ปะ
เต็มที่เลยแชมป์
ฮะ
แบกเขาให้ด้วยนะ
ให้เต็มที่คืออะไร
แบกเขาด้วยนะ
อ่าได้ได้ ชื่ออะไรครับผมจะเรียก ถูกชื่ออะไรครับ
We will be taking off soon.
ไม่ค่ะ
Prepare.
โอเคครับ
แล้วมึงไม่แนะนำตัวก่อนแล้วมึงไม่ถามชื่อเขาเสียมารยาทมากไอ้สัส
มึงเรียกกูชื่อแชมป์ไปแล้ว
ใช่ชื่ออะไร
มึงก็ต้องแนะนำตัวก่อนดิมึงคุยกับผู้หญิงนะเว้ย
อ๋อ สวัสดีครับผมชื่อแชมป์ครับยินดีที่รู้จักน้องไม้นะครับ
ครับ ครับ
เปิดลำโพงทั้งหมดด้วยดิ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงมึงไว้ใจกูได้เลย ยังไงยังไงก็ตายแน่นอน
ดุจัง
เดี๋ยวเมื่อกี้
ต้นเราไปคันนู้นต้นให้เขาพาไป
สองสองก็ได้ เราไม่ทำอะไรหรอก
โอเค
กูเสียอาการมากเลย
ที่อาการอะไรคุณประดม
เขาขับรถนิ่มไหมอะ
เดี๋ยวเสียงดัง ก็ได้อยู่นะ
ไปที่ แหมพอขับรถให้สาวนั่งนี่ขับนิ่งเลยนะตอนที่กูขับให้ปูเนี่ยโหชนต้นมงต้นไม้
อ้าวธรรมดาดม อย่างนี้นะดมมึงก็แหม ผู้หญิงสุภาพสตรีก็ต้องมาก่อนสิวะ
แพ้ทีม
อ่ะใช่นะลูกทีมอันนี้เขาอยู่แล้วก็ลูกทีมเราไง
เขายังไม่ได้เข้าแคน
กูนับแล้ว
โอ้โหไอ้สัส
เออ
ถ้ามี เอ็ม โฟร์ถ้ามีถ้ามีเอ็ม
ไอโซเลอร์
โฟร์ นี่มึงจะให้เขาก่อนนะ
ใจคำว่าอยู่เฉยๆเลยดีกว่าเดี๋ยวหามให้
อืมอยากเป็นนางฟ้าจังเลย
อะไรกันเหรอถามว่ามีปืนยังอะไรยัง
สอบถาม
เออก็ถามอ่ะ
เยอะกว่าเขาฟาร์มเร็วกว่ากูอีกเขารับตั้งนานแล้วเนี่ยเอาแก อย่าวาร์ปตอนนี้ดิเน็ตไม่
มาเล่นบ้านเราได้นะ เน็ตลื่น
ส่งโลเลยดีกว่าอย่างนี้ต้องส่งโลเลย
โถพอนิกกี้
หยุด
อ่าฮะ
หยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงมีอะไรให้หยุดแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
ให้ flare gun เลยเหรอ
อ่าโธ่ สุภาพสตรีต้องมาก่อนเสมอ
โอ้โห อ่ะมึงยิง flare gun ไม่ใช่เหรอ
ส่วนเขียวไหมเพิ่มไหม
มึงต้องดูแลเขามึงไปถามเขาได้ยังไง
ครับ <laughs>
ไอ้แมงดา
เฮ้ย
อ้าว
ควายแท้ๆไอ้เหี้ย
โดนแล้ว แล้ว
กูกูต้องพูดคำไหนกับมึงเนี่ย
ควายแท้ๆไอ้เหี้ยใครมีสโคปไก่มึง
มีคูณแปด
อืมแล้วคูณหกอ่ะ
เอาปะล่ะ คุณของไม้
มา เอาก็ได้เอาไปเลยไม่เป็นไร แหมเราจะทิ้งอันนี้ให้
อย่าไปยุ่ง
ทำไมกูต้องไปยุ่งกูยุ่งไม่ได้เหรอ
ห้าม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 
มามาเอาเลยมาเอาเลย
โอ้ยไม่เรา
คูณหก
เขาห้ามเราอะ
ฮะ
มันห้ามเรา
เอาเกี่ยวอะไรเพื่อนในทีม
นี่มึงเห็นไหมมึง
อืมเพื่อนในทีม
มึงอ่ะหัดได้ครึ่งของมั่งไอ้สัตว์
กูก็ให้มึงตลอดว่าวะดม
เราไม่หวงหรอก
มึงชอบโยนความใส่กูเป็นคนไม่ดีไปแล้วเนี่ย
มีคนมีคนมีคนฝ่ามือ เยอะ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 
โอ้โหเต็มเลย
แล้ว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 
เต็มเลย
ไอ้โอ้ เบา
โอ้ยโอ้ยจอดจอดจอดเลย
เบา
เหี้ยเดี๋ยวพัง จอดเลยจอดเลยจอดเลย
จอดลงลงลง
ขึ้นเขาได้ไหม
สะโพกไว้ต้น
กลางลานมีตัวหนึ่งนี่ว่า เราต้องเรายืนนี่ก่อน กลางลานมีตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว
กลางร้านไหน
Marked a location.
กูโดนแล้ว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 โอ้โหกลางร้าน กูเยอะจังวะ
ถ้ามันอ้อมไปตัวหนึ่ง
ลาก่อนเลยเพื่อน กูโดนหลังยิง
เฮ้ยโอ้โหทำไมพี่แชมป์ยืนโล่งอะ
อืมไม่เห็น
โดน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 หลังยิงโดนหลังยิงโดนหลังยิงหลังหลังมีหลังมี
นี่ไง แล้ว
ไม่น็อกน็อกยิงแล้ว
อ่าตัวนั้นน็อก
โอเค นั่นแหละคือที่ โดมหลังหลังต้นไม้นั่นมีตัวกูยิงกดหลังต้นไม้อยู่
Marked a location.
โอ้ยเหี้ย
อีกแล้วนั่นไงมีเยอะ
โอ้โหเหี้ยเข้าหลัง มันมาอ้อมมาหลังอะ
อืม
ไอ้ต้นยืนยืนนิ่งเหรอ
ก็หลุดเหรอ หมายเล่นดึกปะ
ก็เรื่อยๆอะ
โอเคสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูลางานไม่หมดเลยปะ
ฮะ
ใจเย็น
แต่มีนี่นี่ไกลๆแต่มีเลยจบ
มึงอยากเล่นกับเขาไง
โอเค กูตายกูได้คุยกูก็พอดม
ฮะ
คุยกับกล่องเหรอ
เออ มึงก็ตัดสินคนได้ได้ได้วินาทีเดียว
คนนั้น
นานที่อะไรมึงรู้จักกับเขาไว้เนี่ยยังไม่ถึงชั่วโมงเลยมั้ง
กูแค่อัธยาศัยดี ตกลงชื่อชื่ออะไรนะ
อะไรมึงยังจำชื่อเขาไม่ได้เลย
อะฮะ
ไอ้ไอ้เบื้อก
ตกลงชื่ออะไรนะ
จบแล้ว จบแล้ว
เรียกงั้นเรียกชื่อไม่ถนัดเรียกเรียกที่รักดีกว่า
เอ้ย
เรียกชื่อไม่ถนัดไม่ถนัดเรียกเรียกที่รักที่รักดีกว่า
เอ้ย เล่นมุกอะโอ้โห
อุ้ย
ต้น มีกระโถนไหม
ไม่เอาไม่พูด
เดี๋ยวค่อยหลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวขอเฟซที่หลัง
เขาให้มึงหรือเปล่า
ก็ให้รู้กันไปเลย
ฮะไม่ให้ก็รู้กันไปเลยไง
อืม ได้เขาให้อยู่แล้วแหละจริงปะ
หืมเอาอะไร
ให้จริงปะ
มึงรู้
เอาอะไรคะ
มันก็ถึงชื่อเฟซครับ
จะเอาอะไรอีกคะอ๋อ ก็พอกับผสมเลย
<laughs> มายเมลโฟยัง
มีแล้วค่ะ
โดมมียัง ต้นมียัง
เอ๊ะทำไมต้องถามกูที่หลังอ่ะ
เอาตรงๆมึงมึงให้กูให้กูตอบตรงๆหรือเอารักษาใจ
เออ
เอาไง
รักษาน้ำใจหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยกูกูเจ็บไปเยอะแล้ว
ไม่กูก็ถามผู้หญิงก่อนก็ให้เกียรติผู้หญิงก่อน
แล้วแล้วไม่รักษาน้ำใจอ่ะ
มึงไม่ต้องเสือก
มีมุกจีบสาวแบบเด็ดๆสักมุกหนึ่งแบบโดนๆเลย
จีบสาวอะ ไม่
คือเสียวเลยเพื่อน
อ่ะมาแล้ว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 
อืม
ว่า
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว คนเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่มึงอ่ะกูจะเราฟังมุกมึง
โถ่ไอ้เหี้ย ไม่
ว่าว่า
ขอถ่ายรูปมันคงชัดไปอะ
ทำไมหมอกเยอะจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูป
อะไรนะ
ขอถ่ายรูปมันคงชัดไปอะงั้นเบอร์ได้ปะ งั้นเบอร์ได้ปะ
เบอร์
ขอถ่ายรูปมันชัดไปขอถ่ายเบอร์ขอเบอร์ได้
เบอร์อะไร
อ่า
ไหม
ขอเบอร์ได้ปะ อืม
คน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 ข้างหน้า
เดี๋ยวได้แล้ว
กูอยากเป็นเบอร์ดี้อ่ะ
ทำไมวะ
จะได้เป็นหนึ่งในใจคุณไง
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยต้องอย่างนี้เออมึงเล่นอย่างนี้บ้างส
โอ้ยของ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 กูของกูยังของกูยังยังดียังดีกว่าไอ้มุกท่าเบอร์มึงอะ
ิ
อืมอยู่ข้างในนี่แหละ
เดี๋ยวต้องฉีกขวาว่ะ
ใช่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 
ทางให้ดีขึ้นภูเขาดีกว่ามั้ย
อ่าได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
มันลงมาแล้วดิ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เออขึ้นมาใหม่ดิ
ใช่ไอ้แท็กเกอร์อะเดินเข้ามาทางนี้ได้เลยแต่ถ้าถ้า ตัวยิงเคาะไกลอ่ะ
เออกูคูณแปดแต่กูเข้ามาหามึงแล้วล่ะ มีคาระวังด้วย
อยู่ในโกดัง
เดินเข้าฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยมันยิงกูแล้ว
ลงไป
ไปเลยไปเลยกูล่ออยู่
ไอ้ตัวตัวระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าโกดังระวังนะน่ะมึงอะ
มึงไกลนะ
เหมือนมีคนนะ
มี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 
ยิงยิงยิง สวย
นั่นไงมันแก๊สกูเอาอีกแล้ว
ไม่ทัน
เอ้าเฮ้ย โอ้ลาก
ไอ้ดม
อะไร อะไรมึงดูเลือดกูที
มันมาแล้วกูไม่ได้ว่าอะไร
แป๊บนึงกูกำลังไป
มันมาแล้ว
แป๊บนึงกูเติมเลือดแล้วกูอัดเลย โอ้โหแล้วลากลากไม้
ไม่รู้
อืมแล้วมันลากมาพอดี
เดี๋ยววะเดี๋ยว
ไม่ถอยไม่ทันนะ
อืม
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยู่ในบ้าน
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยคาแม่งเก่งว่ะ
โอ้ย
อยู่ไหนวะ
เจ็บ
ผ่านแล้ว
เจ็บจัด
เฮ้ย
เออ
ตายสัตว์
เฮ้ย
มันเจ็บจัดเลย
เจ็บจัด
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
มาก่อนมาชุบกูก่อน ไอ้เหี้ยเลือดมึงก็เยอะโอ้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเอา เดี๋ยววะ
โห เมื่อกี้มึงปกป้องมึงมึงมึงปกป้องหมายไม่ได้นะ
สบายเลยกวนตีนนะ
มึงไม่ผ่าน
กูขอโทษ
เออ มึงทำแบบนั้นมึงปกป้องหมายไม่ได้นะเนี่ย มึงน็อกก่อนอะ
ไล่กูใหญ่เลย ได้ทีขี่แพ้ไล่เลยส้นตีน
มึง ไม่ใช่มึงมึงมึงต้องเอาตัวมาขวางไว้เพื่อน
เออมึงเสือก
ได้แล้ว กูเห็นแล้วโอ้โหเป็นตี้เลยเดี๋ยวมาเหี้ย
เหี้ยกูเสียวบนเข่าไม่ใช่แล้ว ไม่ต้องขยับสโมกไม่มีอีกไอ้เหี้ย
อืมกูมีสองลูก
เขาสูงนู้นเฮียคานี่โคตรแม่นอะกูบอกเลย
อืม
คาตัวเนี้ย ชิดกำแพงชิดกำแพงนอนชิดกำแพง นอนโอ้โหว่าเลย
โอ้ยเหี้ย ตื้นกำแพงตื้นไอ้สัตว์นอนตรงนี้แหละ
มันยิงกูได้ที่ไหนล่ะเนี่ย กูชุบไม่ได้
กำแพงตรงนู้นมันตื้น
มึงต้องนอนมึงต้องนอนมาตรงนี้เออ
โมกสโมก
ไม่ได้ไม่มีสโมก โอ้ย
ใช่
สวย เพื่อน
เออ
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่โดนเลย
ไม่น็อก นี่ไงบ้าน ในบ้านในบ้าน
ตามเนตครับจังหวะนี้ไม่ได้ชุบ หนึ่งอัดสาม
อืม หลุดว่ะน้อง
เอาระเบิดมา
ไอ้ที่ระเบิด
ฮัลโหลสโมกอยู่วะมีลูกเลยปะ
มีต้องมี อย่าเพิ่ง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  ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยกูอยู่ในวงนี่ว่าไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยมันดีดจังวะ
ไม่น็อกขาดสองเม็ด เฮ้ยข้างหลังอีกตัวอีกตัวอีกตัว เอาวง หมอบ อืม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 
โอ้โห
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนสมอง
ไม่พ้นไอ้สัตว์ยากจริงยากจริง
โอ้โห เอ้ยโดน
ยากจริงยากจริง
Dum.